จากรายงานของมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยเปิดเผยค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์และใช้เวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีนับจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในการเปลี่ยนผ่านเป็นสังคมผู้สูงอายุซึ่งสวนทางกับอัตราเด็กเกิดใหม่ที่ต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด สำนักงานสถิติแห่งชาติแสดงข้อมูลจำนวนการเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพบค่ะว่ามีประชากรเกิดทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน ซึ่งต่ำที่สุดนับตั้งแต่มีการเก็บสถิติ และเป็นปีแรกที่ประเทศไทยมีการเกิดน้อยกว่าการตาย ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รวมไปถึงการที่คนไทยครองตัวเป็นโสดมากขึ้น หรือชะลอการมีบุตร จึงส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลของประชากรค่ะจากแนวโน้มข้างต้นนะคะ ส่งผลทำให้ผู้บริโภคทั้งที่ครองตัวเป็นโสด หรือว่าไม่มีบุตรหลาน เริ่มหันมาตระหนักถึงการวางแผนช่วงบั้นปลายชีวิตกันมากขึ้นค่ะ ข้อมูลจากแบบสอบถามความคิดเห็นของผู้บริโภคที่มีต่อตลาดที่อยู่อาศัยของ ดี ดี Properties Thailand Consumer Sentiment Study รอบล่าสุด เปิดเผยให้เห็นค่ะว่าผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการวางแผนซื้อที่อยู่อาศัยเพื่อรองรับชีวิตหลังเกษียณกันมากขึ้นโดยเชียงใหม่นั้นถือเป็นเมืองยอดนิยมอันดับหนึ่งที่ผู้บริโภคต้องการไปใช้ชีวิตหลังเกษียณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยจังหวัดเชียงรายและชลบุรี สิบ และ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ โดยมากกว่าครึ่งนั้นเปิดเผยว่าปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดให้สนใจไปอยู่ในทำเลดังกล่าวมาจากการใกล้ชิดกับธรรมชาติหรือว่าพื้นที่สีเขียวตามมาด้วยการตั้งอยู่ใกล้กับสถานพยาบาลเพื่อความสะดวกหากต้องไปพบแพทย์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอยู่ใกล้กับระบบขนส่งมวลชนที่ช่วยให้เดินทางไปที่ต่างๆสะดวกมากยิ่งขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าผู้บริโภคจะมีความสนใจในโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อวัยเกษียณแต่พบว่าอุปสรรคสำคัญในการย้ายออกมาจากเหตุผลทางด้านการเงินและความผูกพันในครอบครัวโดย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคช่วงวัยมองว่าโครงการหมู่บ้านวัยเกษียณมีราคาที่สูงเกินความสามารถที่จะจ่ายไหวตามมาด้วยความต้องการใกล้ชิดกับครอบครัวและก็บุตรหลาน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องการที่อยู่บ้านหลังปัจจุบันมากกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กังวลในเรื่องของความปลอดภัยและสุขภาพ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมองว่าโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อวัยเกษียณไม่จำเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั้นมีอุปสรรคในการที่จะย้ายไปอยู่อสังหาริมทรัพย์สำหรับวัยเกษียณเหมือนกับผู้บริโภคในช่วงวัยอื่นแต่ให้น้ำหนักของความสำคัญ สาม อันดับแรกแตกต่างกันออกไปโดยมากกว่าครึ่งเลือกอยู่บ้านเดิมของตนเองค่ะและต้องการจะอยู่กับครอบครัว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยมองว่ามีราคาที่แพงเกินไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่นั้นมีความคุ้นเคยและชื่นชอบการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมเดิมกับครอบครัวมากกว่าการย้ายออกไปอยู่ในโครงการที่อยู่อาศัยวัยเกษียณค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ